พบว่าขณะนี้ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลแถบแคลิฟอร์เนียกำลังเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ามีจำนวนปลาหมึกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าการที่มีปลาหมึกเพิ่มขึ้นจะมีข้อดีนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารของสัตว์น้ำขนาดใหญ่ อย่างเช่นวาฬฉลามรวมถึงมนุษย์ แต่ว่าถ้าหากมีปลาหมึกมากเกินไป จะส่งผลเสียต่อระบบห่วงโซ่อาหารใต้ท้องทะเลได้นะคะ เพราะว่าปลาหมึกเหล่านี้ค่ะ จะไปกินสัตว์น้ำขนาดเล็ก อย่างเช่น กุ้ง หอย ปูปลา รวมไปถึงหมึกชนิดเดียวกัน ส่งผลทำให้ประชากรสัตว์น้ำขนาดเล็กนั้น มีจำนวนลดลงค่ะ แล้วก็กระทบต่อระบบนิเวศ ลามไปถึงแนวปะการัง สาหร่ายทะเลรวมถึงหญ้าทะเลได้ด้วยนะคะ นักวิทยาศาสตร์เลยมองว่าปรากฏการณ์สควิดบลูมหรือปรากฏการณ์ปลาหมึกขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนี้ จึงเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อมหาสมุทรได้ในอนาคตนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเรื่องของภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนั้น ส่งผลกระทบไปทั่วทุกพื้นที่บนโลก แม้แต่โลกใต้น้ำค่ะ สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม และช่วยกันลดปัจจัยต่างๆ